สวัสดีนะคะ สวัสดีช่วงบ่ายๆนะคะ อากาศก็ร้อนๆหนาวๆนะคะ สองสาวของเราก็อยู่ใต้ร่มไม้นะคะ น้องกวางเอาน้ำให้ช้างกินให้แม่วาสนาแม่นาตยากินนะคะ
ต้องนำไปตรงนี้
นาตยาอยู่ไหน
โอ้ย
นาตยาอยู่ไหน ไหนนาตยาอยู่ไหนรายงานตัวหน่อย อุ้ยไม่เห็นนาตยาเลย จะกินน้ำนะคะ ไม่อาบไม่อาบจะกินน้ำ นาตยาอยู่ไหนคะ รายงานตัวหน่อย
อยากกันเร็ว
ไหนรายงานตัวหน่อย นาตยาสวัสดีค่ะ นาตยาสวัสดีค่ะสวยหน่อยเร็ว ได้มาห่วงเดียว <laughs> อะไรรถมาห่วงเดียวเหรอ เอาไว้ที่นอนเหรอ เออไหนตาหวาน ตาหวาน ตาหวาน ไหนตาหวานปิ๊บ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 กลัว กลัวแต่จะเอาร้อยรถ ไหนสวัสดีค่ะยังนี่ อืม บอกไม่ได้เลย ไม่มีอะไรมาฝากก็ไม่สวัสดีค่ะเลย อันไหนสวัสดีค่ะกันเร็ว ไหนสวัสดีค่ะสวย ไหนเร็วๆ ไม่มีอะไรฝากไม่สวัสดีเลยอ่ะ
จ้าสวยแล้ว
จ้าสวยก่อน จ้า
สวยสว ยมันหวาน
สวัสดีจ้าพ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เร็ว เสียงแหบเสียงแหบหวานหวาน เก่งจังเลย ไม่มีอะไรมาฝากก็ทำให้ <laughs> เก่งมากเก่งมาก ช่วงบ่ายๆนะคะ เราก็เอามาอยู่ร่มไม้นะคะ เอามาอยู่ร่มไม้ เดี๋ยว ห้าโมงเย็นคุณพ่อเลิกงานมานะคะ ก็จะเอาไปเดินเล่นก่อนวันนี้ เมื่อวานไม่ได้เดินนะคะ เมื่อวานไปตัดหญ้า ยังกินน้ำไม่อิ่มแน่เลย แม่วาสนาของเรากินน้ำนะคะ
โอ้ยเหยียบสายยาง
เหยียบสายยางน่ะนะ
ถอยเร็ว ถอย ถอยไปเหยียบสายยาง
แม่วาสนาของเราตักน้ำ กินไม่เหมือนน้องนาตยานะคะ น้องนาตยาจะเอาสายยางดูดเลย
อยาก
อิ่ม
อยากลองกินแบบพี่นาตยาแล้วนะคะ แต่ว่ายังยังจับเองกินเองไม่เป็นนะคะ ต้องถือให้นะคะ ถึงจะกิน เย็บเป้าใส่กัน
<laughs>
อืม
ยังกลืนไม่ค่อยเป็น
อืม
รักผูกพันนะคะ
ปวดมากเลยนะ อ๋อยังมาปาน้ำใส่กัน บ่เอาบ่เอา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมือใครมาตรงนี้ มือใครอยู่ข้างๆ <laughs> เอ้ยใครวะมาแอบหอม อยากอยากให้เราเล่นด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหมดูดูนะคะ อยากให้เล่นอ๋ออันนี้แก้อยากให้เล่นนะคะ อยากให้เล่น เดี๋ยววันหลังจะเล่นกับเขาก่อน แบบคือบางทีถ้าเราไม่สนใจเลยก็ไม่นี่แต่อยากให้เราเล่นนะคะ เอาเอาล้อรถนะคะ เอาล้อรถมาให้เราแบบให้เราชอบแกล้งอย่างเงี้ยค่ะ นิสัยนาตยา ให้เราแกล้งแล้วก็ตัวเองก็จะเล่น <laughs>
บิ๊กซีหนูเป็นอะไรตรงนั้น
เอารถมา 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 นี
หูแตกหมดแล้วแม่
่ <laughs> ไอตัวนี้สงสัยตัวที่แม่เอามาให้อ่ะแตกอีกแล้วเหรอ นี่นะคะ ถ้าว่าเราเล่นด้วยอย่างเงี้ยก็ก็จะเอามาหนีมาเล่นนะคะ <laughs> ถ้าเราไม่อยู่ด้วยเขาก็จะวางไว้ บางทีก็ทำเล่นบ้างไม่เล่นบ้าง ไหนทำตาหวานปิ๊บปิ๊บตาหวานปิ๊บปิ๊บไหนตาหวานหน่อยเลยตาหวานปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บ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 หอมแม่จะหอมแม่ <laughs> หอมหอมหอมดูก็หอมแม่ <laughs> รักเหรอ รักเหรอ รักอ่ารัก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  แล้ววาสนายังไม่อิ่มอีก
กินน้ำเยอะมากเลยนะคะ
เอาให้นาตยากินอีกไหม เดี๋ยวช่วงเย็นให้พ่อพาไปอาบตรงนู้นก็ได้มั้งลูก ยังไม่อิ่มน้ำ แดดก็ อากาศก็ ลมโชยมาเย็นอยู่นะคะ ถึงแดดร้อน
อย่าดังเลยกันนะ เอ้ย อายังเลยกันนะ โอ้ยวาสนาเก่งแล้วนะคะ เอ๊ะจับสายยางกินเองแล้วนะคะ
<laughs> กินเองแล้วนะคะ
เก่งแล้ว
แบนมดแบนมดเรารถอ่ะ โอ้ย <laughs> ตอนนี้ยอดสะสมยางรถน้องนาตยามีหกแล้วนะคะ มีหกห่วงแล้วนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าเย็นนี้ไปเดินอีกจะเอาไปอีกไหม <laughs> จะเอากลับบ้านมาอีกไหม ดูเขาทำนะคะ ดูเขาทำหน้าตา ไม่ได้นอนหรอ เมื่อคืนก็เห็นนอนอยู่นะ ดูนะคะ เขาทำสายตา
อุ้ยอยากสายยางเลยวะ
สายตาอ้อนอ้อนนะคะ อ้อน
แม่วาสนาอยากสายยางน้องแม่แล้วถอยเร็ว
เดี๋ยวตา
ถอย อะไร
เอาน้ำอีกไหม เอาน้ำอีกไหมให้น้องกวางเอามาให้ กินน้ำไหมนาตยากินน้ำไหมคะ เอาไหม เอาไหมเอาน้ำไหมเอามันเอาก็บอกเร็ว เอาก็จ้าเร็วเอาไหมเอาน้ำไหม เอาน้ำไหมคะ เอาก็จ้าไม่เอาก็ใส่หัว
น้ำบอ
เอาน้ำไหม
เอาน้ำบอ
เอาเอาเอา
รอก่อนแป๊บนึงแม่วาสนากินอยู่
รอก่อนนะคะ เอานะคะเอาน้ำ นี่เล่นอยู่นู่น <laughs> หิวน้ำอยู่นะคะหิวน้ำ
ไปไหน เอ็ง
เอาเหรอจะกินอยู่ใช่ไหม จะกินอยู่ใช่ไหมคะตอบหน่อย กินไหมหิวหิวไหมหรือรอได้ หิวไหมคะถ้าหิวชูงวงบอกเร็ว หิวไหม หิวไหมคะ หิวไหมคะ ยังไม่หิวมั้ง หิวไหมคะ ยังไม่หิวรอได้รอได้ บอดี้การ์ดของเรานะคะ มานอนเฝ้านะคะ <laughs> บอดี้การ์ดน้องบิ๊กซีนะคะน้องบิ๊กซีก็จะมานอนเฝ้าอยู่ตรงนี้นะคะช่วงกลางวัน <laughs> บิ๊กซี บิ๊กซีมาดูแล
ไปเจ๊งหนูไปเอารถ
มาดูแลพี่
เอารถย่านะลูกมาเร็ว
นาตยาแม่วาสนาเหรอ
มาจอดไว้ตรงนี้นะ
ก็เจ๋งไปขับรถมาลูก
เดี๋ยวพี่กวางกวาดก่อน
เอาไม่น้องกวางเอาไว้ตรงนี้เลยมันแห้งดีเวลาเราเก็บเราจะได้เก็บง่ายๆ ไม่เอาไว้ตรงนั้นให้น้องขับมาตรงนี้เลยก๋วยเจ๋งขับมาตรงนี้นะลูก
ไม่เอายายอยู่ตรงนี้
เออก็นั่นแหละให้ยายกินตรงนั้นเลย ให้เยอะทีเดียวไม่ได้นะคะก็ต้องค่อยๆให้เพราะว่าถ้าเราให้เยอะแล้วเขาจะเล่นนะคะ น้องก๋วยเจ๋งของเราก็ไปขับรถ
หญ้าหกแล้วนะเก็บหญ้าขึ้นก่อน
สตาร์ทได้ไหม
เก็บหญ้าขึ้นก่อน
ย่าหกแล้วนั่นน่ะ นาตยาเอาหญ้าไหมนี่ กินหญ้าไหมคะ เอาไหมน้องเอามาให้เอาไหมคะ กินไหมกินหญ้าไหม กินไหมคะ ไม่กินใช่ไหมนี่กินไหม กินก็จ้า <laughs> สิ มาทางนี้ลูกมาทางนี้เจ๋งมาทางนี้ลูก ขับมาทางนี้นี่ขับมาทางนี้ <laughs> น้องโอ้ยค่อยๆขับนะลูก น้องก๋วยเจ๋งของเราก็อยู่ปสองนะคะปีนี้
ศนาว่ากินน้ำเลย
โอ้ยค่อยๆหน่อย เห็นย่ามาหยุดกินน้ำเลย น้องก๋วยเจ๋งของเรานะคะ ก็อยู่ปสองนะคะ วันจันทร์นี้คงเปิดเรียนแล้ว เอามานี่เลยลูก เอามานี่เลย วันจันทร์นี้ก็คงไปโรงเรียนแล้ว แม่ก็คงอยู่คนเดียวแล้ว <laughs> ลูกๆไปโรงเรียนกันหมด เห็นย่านะคะ เห็นย่าเลิกเลย เอาเอา เอาเอาเอาจอดไหน จอดไหน
จอดนั่นแหละ
โอ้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 หิวหิวหิว
เอาลงเลยลงเลย
ดึงลงเลย
เอา เอาลง
น้องกวางมามาก่อนลูก ก๋วยเจ๋งก็เอาลงให้พี่เขาสิลูก หนูหอบลง
ดึงลงเลยเจ๋ง
เดี๋ยวพี่จะดึงข้างล่างมานะ มันจะไอ้นี่มันจะกระจาย เออ เก่งมาก นัตยาเก่งมาก พอแล้วนัตยาหอบนั้นแค่นั้นพอเอาคุณคุณแม่วาสนา อ่า ของคุณแม่วาสนา
แม่เอาลงให้หนูเลย
ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวให้อีก เดี๋ยวค่อยให้อีกทีน้อยหนูโดนโทรศัพท์ น้องกวาง อ่ะไปก๋วยเจ๋งขับไป พอแล้ว เดี๋ยวค่อยให้อีกลูก ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ พี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ขอขอบคุณที่ให้กำลังใจครอบครัวของเรานะคะ ยังไงอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ฝากแชร์กันให้ด้วยนะคะ หากครอบครัวของเราพูดผิดหรือว่าทำอะไรไม่ดีผิดพลาดประการใดก็ขอกราบประทานอภัยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่ติดตามคอยให้กำลังใจพวกเราตลอดมาเป็นครอบครัวเล็กๆนะคะ ที่เลี้ยงช้างด้วยหัวใจรักช้างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ติดตามเราคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะนาตยาบ๊ายบาย คงไม่บ๊ายบายมีย่าแล้ว <laughs>